ชุดไทยพระราชนิยม มรดกวัฒนธรรมไทยอันทรงคุณค่า เดินหน้าสู่การเป็นมรดกของโลก สวัสดีค่ะ Travel 360 วันนี้เราขอพาทุกท่าน ไปรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งต่อพสกนิกร ด้วยการส่งเสริมศิลปาชีพ และทำนุบำรุงผ้าไหมไทย และผ้าไทยหลากหลายพื้นบ้าน ที่เคยถูกลืมเลือนให้กลับมามีความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนไทย ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปี หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญนั้นคือชุดไทยพระราชนิยม ผลงานทรงออกแบบที่งดงามและทรงพลังทางวัฒนธรรม จุดเริ่มต้นในพุทธศักราช 2503 ระหว่างเสด็จเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะฉลองพระองค์ให้สะท้อนเอกลักษณ์แบบไทย ผสมผสานราชนิยมจากอดีต เข้ากับตะวันตกอย่างร่วมสมัย โดยชุดไทยพระราชนิยมมีทั้งหมด 8 แบบ แต่ละชุดต่างมีเอกลักษณ์โดดเด่น เหมาะกับโอกาสต่างๆ ดังนี้ ชุดไทยเรือนต้น ตั้งชื่อตามเรือนต้น ลักษณะเสื้อแขนสามส่วน ป้ายหน้า คอกลม กระดุม 5 เม็ด กับซิ่นยาวจรดข้อเท้า ใช้ผ้าไหมลายริ้วหรือผ้าเกลี้ยง โดยเสื้อและซิ่นอาจสีเดียวกันหรือตัดกัน ใช้ในงานที่ไม่เป็นทางการ เน้นความสบาย เรียบง่าย อาทิ งานกฐิน เที่ยวเรือ หรือวันสำคัญทางศาสนา 2. ชุดไทยจิตรลดา ตั้งชื่อตามพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ผ้าไหมเกลี้ยงหรือผ้ายกดอก ตัดเย็บเป็นซิ่นยาวป้ายหน้า เสื้อแยกชิ้นคอกลมมีขอบตั้งแขนยาว ใช้ในพิธีกลางวันหรือรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างเป็นทางการ ไม่จำเป็นต้องประดับเครื่องราช 3. ชุดไทยอมรินทร์ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย คล้ายกับชุดไทยจิตรลดาแต่หรูหรากว่า ด้วยผ้าไหมยกดอกแทรกทอง หรือยกทองทั้งตัว ใช้ในพิธีตอนค่ำ งานเลี้ยงรับรองแขก หรือการออกงานที่ต้องการความสง่างาม สามารถติดเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้ 4. ชุดไทยบรมพิมาน ตั้งชื่อตามพระที่นั่งบรมพิมาน ใช้ผ้ายกไหมหรือยกทอง ซิ่นจีบหน้ามีชายพก เสื้อแขนยาวคอกลมขอบตั้ง ติดกับตัวเสื้อหรือแยกชิ้นก็ได้ นิยมใช้ในพิธีการเต็มยศ หรือชุดเจ้าสาว 5. ชุดไทยดุสิต ตั้งชื่อตามพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ตัวเสื้อไม่มีแขน คอหน้า หลังคว้านกว้าง ใช้ซิ่นผ้ายกไหม หรือยกทอง จีบหน้ามีชายพก ใช้เข็มขัดไทยคาด เหมาะกับงานพระราชพิธีตอนค่ำที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศและสวมสายสะพายได้อย่างสง่างาม 6. ชุดไทยจักรี ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท โดดเด่นด้วยการห่มสไบ ใช้ซิ่นยาว จีบหน้า มีชายพก และคาดเข็มขัดไทย สไบอาจเย็บติดกับซิ่น หรือคลุมต่างหาก เปิดไหล่ข้างหนึ่ง เหมาะกับงานค่ำที่เป็นทางการ ใช้เครื่องประดับเพิ่มความงามได้ 7. ชุดไทยศิวาลัย ตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัย ซิ่นแบบไทยจักรพรรดิ เสื้อแขนยาวผ่าหลัง เย็บติดกับซิ่น ห่มผ้าปักลายไทยทับ เหมาะกับงานกลางคืน หรืองานพิธีที่อากาศเย็น และโอกาสที่ต้องแต่งกายเต็มยศ 8. ชุดไทยจักรพรรดิ ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน โดดเด่นด้วยการห่มแพรจีบแบบโบราณ แล้วสวมใส่สไบบนแพรจีบอีกชั้นหนึ่ง ใช้ซิ่นไหมหรือยกทอง จีบหน้ามีชายพก คาดเข็มขัดไทย ใช้ในโอกาสพิเศษสำหรับงานพิธีที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศ หากต้องการชมความงามของชุดไทยพระราชนิยมอย่างใกล้ชิด สามารถเยี่ยมชมได้ที่ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ซึ่งช่วงนี้เปิดให้เข้าชมฟรีอีกด้วย และนี่คือมนต์เสน่ห์ความงดงามของชุดไทยพระราชนิยม มรดกแห่งพระราชปณิธานที่ทรงสืบสาน สนับสนุน